กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะ มาในช่วงนี้ค่ะ มาประเมินทิศทางการลงทุนของตลาดหุ้นไทยกันต่อในช่วง Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณณัฐพลคำถาเครือผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทย สวัสดีค่ะคุณอ้วนค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อ่าหุ้นไทยนะครับช่วงที่ผ่านมาขึ้นแล้วก็ลงมานะครับพอลงไปก็ขึ้นกลับมานะครับดัชนีก็ยังคงอยู่ในกรอบอยู่ช่วงนี้หยวนต้ามองตลาดหุ้นไทยยังไงบ้างครับคุณอ้วนครับ
ครับ เอ่อ มองว่าน่าจะเป็นลักษณะของการแกว่งออกด้านข้างนะครับ เพื่อรอดูการประชุม สาม ธนาคารกลางสำคัญนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่คืนนี้นะครับ กลางดึกเนี่ยจะมีการประชุมธนาคารกลางสหรัฐครั้งแรกของปีนี้นะครับ เราคาดว่าน่าจะขึ้นดอกเบี้ยตามที่ตลาดประเมินเหมือนกันก็คือ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ไปอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นธนาคารกลางอังกฤษ แล้วก็ธนาคารกลางยุโรปนะครับ ซึ่งตลาดเนี่ยคาดว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นจะเป็นครั้งแรกนะครับ สำหรับรอบดอกเบี้ยขาขึ้นครั้งล่าสุดตอนนี้เนี่ยที่ธนาคารกลางอังกฤษกับธนาคารกลางยุโรปปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อครั้งมากกว่าธนาคารกลางสหรัฐนะครับ เราก็เลยอาจจะเห็นภาวะความผันผวนที่มันเกิดขึ้นได้บ้างนะครับ ต่างชาติอาจจะขายปรับพอร์ตออกไปบ้าง แต่สุดท้ายเนี่ยพฤติกรรมการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐที่เริ่มเบาลงเนี่ยจะทำให้ตัวของดอลลาร์เนี่ยพักลงมานะครับ แล้วก็หนุนให้เงินบาทแข็งค่าควบคู่กับแรงเสริมของปัจจัยในประเทศนะครับ เราก็เลยมองว่าสุดท้ายเนี่ยโฟลว์จะไหลกลับเข้ามา แต่ว่าในช่วงต้นถึงกลางสัปดาห์เนี่ยอาจจะเป็นลักษณะ Sideway ก่อน พอผ่านการประชุมธนาคารกลางไปแล้วเนี่ยเราเชื่อว่า หนึ่งหกเจ็ดศูนย์ ไม่หลุดนะครับ แล้วก็น่าจะได้เห็นการฟื้นตัวกลับขึ้นมาในช่วงปลายสัปดาห์ต่อเนื่องถึงสัปดาห์หน้านะครับ
ครับ
ขึ้นไปทดสอบแถว หนึ่งหกเก้าศูนย์ หนึ่งหกเก้าห้า อีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม
ค่ะ ปัจจัยภายในประเทศล่ะคะ เกี่ยวกับเรื่องของผลประกอบการออกมาดีบ้างไม่ดีบ้างเราประเมินยังไงบ้างคะ
ครับ งบที่ออกมาต้องบอกว่าเอ่ออย่างกลุ่มแบงก์ออกมาไม่ดีอันนี้เข้าใจได้นะครับ กลุ่มวัสดุก่อสร้างก็น่าจะไม่ดีแล้วก็เป็น bottom out แล้วนะครับ แต่กลุ่มที่เอ่อเริ่มออกมาล่าสุดเนี่ยอย่างปตท.สผ.ที่เป็นพลังงานต้นน้ำก็ถือว่าดีกว่าคาดนะครับ แล้วก็ ดี แท็ก เอ่อกำไรสุทธิก็ดีกว่าคาด แต่กำไรปกติตามคาด เพราะฉะนั้นโทนโดยรวมเนี่ยผมคิดว่าความผิดหวังที่เกิดขึ้นจากเรื่องของงบเนี่ยก็คือเริ่มเปลี่ยนโทนแล้วนะครับ มาเริ่มเริ่มดูดีขึ้นและทำให้นักลงทุนเนี่ยอาจจะเริ่มมีความหวังได้มากขึ้น ซึ่งแบบนี้จะดีนะครับ ก็จะทำให้การเคลื่อนไหวของ Set Index เองเนี่ย downside ไม่ได้เปิดกว้างมากนัก ไม่เหมือนตอนที่งบกลุ่มแบงก์ออกนะครับ ตอนนั้นเนี่ย downside ของ เซ็ต ค่อนข้างเปิดเลย ซึ่งเราเราเชื่อนะครับว่าช่วงที่เหลือเนี่ยใน earning season เนี่ยกลุ่มที่เป็นพวก real sector แล้วก็พวกภาคบริการต่างๆนะครับ ก็จะเอ่องบเนี่ยจะออกมาสวยนะครับจะเห็นภาพการฟื้นตัวทั้ง
อืม
Q ทั้ง Year เพราะว่าได้ประโยชน์จากเรื่องของการ reopening แบบเต็มที่ในช่วงไตรมาสสี่ แล้วก็เป็น high season ของการท่องเที่ยวด้วยนะครับ
ครับช่วงนี้เนี่ยพอตลาดมันไม่ค่อยไปไหนคนก็ไปเก็งกำไรหุ้นกลางหุ้นเล็กกันอยู่พอสมควรนะครับเรามีคำแนะนำยังไงบ้างหรือว่าอย่างวันนี้เนี่ยหุ้นในกลุ่มโบรกเกอร์ต่างๆก็คึกคักมากเลยนะครับใครอยากจะเก็งกำไรเรามีคำแนะนำไหมฮะ
อืมก็ช่วงช่วงนี้ผมคิดว่าอาจจะเป็นจังหวะที่โฟลต่างชาติเนี่ยพักออกไปนะครับก็เลยทำให้หุ้นกลางหุ้นเล็กเนี่ยดูมีสีสันและอาจจะเป็นหุ้นที่บางบางหลักทรัพย์เนี่ยก็ไปเชื่อมโยงกับประเด็นเรื่องของความคืบหน้าเกี่ยวกับการเมืองในประเทศด้วยที่เข้าใกล้เรื่องของการเลือกตั้งเข้ามาทุกทีแล้วนะครับเอ่อถ้าเกิดว่าจะเก็งเก็งหุ้นกลางหุ้นเล็กเนี่ยหนึ่งก็คือต้องดูด้วยนะครับว่าเขาขึ้นมาเยอะหรือยังนะครับสองก็คือผลประกอบการไตรมาสสี่เป็นยังไงนะครับเพราะว่าช่วงนี้
ฮะ
earning season ถ้าเกิดท่านเก็งเข้าไปแล้วเกิดงบไม่ดีเนี่ยอาจจะติดอยู่ข้างบนได้นะครับในมุมมองของเราเนี่ยเรามองว่าหุ้นกลางหุ้นเล็กอาจจะเป็นสีสันบ้างนะครับแต่เราอยากให้จับจังหวะหุ้นใหญ่มากกว่านะครับอย่างเช่นกลุ่มค้าปลีกที่ราคาหุ้นพักตัวลงมาเนี่ยเรามองว่าเป็นโอกาสซื้อนะครับเพราะว่างบไตรมาสสี่จะออกมาสวยนะครับก็ทั้ง ซี พี โอ ทั้ง Macro เลยแต่ถ้าเกิดใครชอบกลางเล็กวันนี้เนี่ยหยวนต้าเราก็มีแนะนำนะครับเป็นตัวของ ดี เพน นะครับ ดี เพน เนี่ยงบไตรมาสสี่สวยมากนะครับจะดีที่สุด ในปีหกห้าเลยนะครับ
อืม
แล้วก็ valuation ตอนนี้เนี่ยเทรด พี อี ประมาณสัก ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เท่าก็ถูกกว่าตัว ที โอ เอ ที่เป็นผู้นำตลาดตอนตัวนั้นเนี่ยเทรดอยู่
ครับ
สามสิบสาม เท่านะครับเราให้แนวต้าน สิบเอ็ด บาทครับสำหรับการเก็งกำไรวันนี้
อืม
ค่ะ ถ้าเรามองไปในเรื่องของเงินบาทที่แข็งค่าในช่วงจังหวะนี้เนี่ยนะคะ หุ้นกลุ่มส่งออกตอนนี้เรากังวลใจไหมคะ
ครับกลุ่มส่งออกเนี่ยต้องบอกว่าต่อให้เงินบาทไม่ไม่แข็งค่าเนี่ยก็น่าจะเป็นกลุ่มที่ชะลออยู่แล้วนะครับเพราะว่าเรื่องของการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลกเนี่ยกดดันนะครับเอ่อเรื่องของการส่งออกบ้านเรามาตั้งแต่ในช่วงประมาณสักปลายปลายปีที่ผ่านมานะครับก็เลยมองว่าเราอาจจะคาดหวังกับกลุ่มนี้ยากนิดนึงแล้วก็มาเจอเรื่องของบาทแข็งด้วย
ครับ อืม
นะครับซึ่งก็ดูจะกลับหน้ากันเพราะว่ากลุ่มนี้เคยได้ประโยชน์จากเรื่องของเงินบาทอ่อนจากเรื่องของสถานการณ์โควิดที่ทำให้เราส่งออกได้เยอะขึ้นในบางสินค้านะครับก็ถือว่าฐานเนี่ยสูงผิดปกตินะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเก็งกำไรเนี่ยในกลุ่มส่งออกจริงๆแล้วกลุ่มพวกเนื้อสัตว์ยังโอเคนะครับงบไปได้งบไตรมาสสี่สวยถ้าเกิดงบไตรมาสสี่ออกมาดีเนี่ยคือถ้าเกิดเล่นงบก็คือแค่ช่วงสั้นๆเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าหลังจากนี้เราเชื่อว่าโทนตัวของเงินบาทเนี่ยจะแข็งค่าต่อเนื่องเพราะฉะนั้นการลงทุนในหุ้นส่งออกต้องเป็นลักษณะของการจับจังหวะเป็นรอบๆไปพอหลังจากงบก็อาจจะไปจับจังหวะตามพวกราคาเนื้อสัตว์ในประเทศนะครับลองมอนิเตอร์ตรงนั้นแล้วก็
ครับ อืม
trading ตามราคาเนื้อสัตว์ไปก่อนนะครับ
ครับสั้นๆนะครับเหลือสักหนึ่งนาทีใครที่คาดหวัง fund flow ต่างชาติยังพอจะลุ้นได้ในอนาคตอีกไหมฮะ
เอ่อเราคิดว่าหลังจากนี้น่าจะเริ่มกลับเข้ามานะครับพอผ่านการประชุมสามธนาคารกลางแล้วก็สัปดาห์หน้าต่างชาติจะไหลเข้าเอ่อต่างชาติจะกลับมาซื้อสุทธินะครับเราเราเริ่มเห็นการซื้อในตัวของตลาดตราสารหนี้กลับเข้ามาแรง short ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เนี่ยเอ่อมักจะเป็น bottom เวลา short แบบ สี่ถึงห้าหมื่น สัญญาต่อวันมักจะเป็น bottom ของการ short ของเขา
ครับ
นะครับแล้วก็เราเห็นดุลบัญชีเดินสะพัดเป็นบวกตรงนี้เชื้อเชิญให้ flow เนี่ยไหลเข้ามาอย่างยิ่งนะครับก็เลยมองว่าสัปดาห์หน้าครับต่างชาติน่าจะกลับมาซื้อตลาดหุ้นไทยแล้วครับ
อืม
ค่ะ ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ